เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนาหมวดภิกษุ เสนอ ตอนที่หนึ่งเรื่องพระอัญญาโกณฑัญญะเอตทัคคะในทางรัตตัญญู พระอัญญาโกณฑัญญะเกิดในตระกูลพราหมณ์ในหมู่บ้านโทนวัตถุ อันไม่ห่างไกลจากกรุงกบิลพัสเดิมชื่อโกณฑัญญะ เมื่อเจริญเติบโตขึ้นได้ศึกษาศิลปวิทยาจบไตรเพท และวิชาการทำนายลักษณะอย่างเชี่ยวชาญ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้5 วัน พระเจ้าสุโธทนะพระบิดาได้เชิญพราหมณ์108 คนมาเลี้ยงโภชนาหารในพระราชนิเวศเพื่อทำพิธีทำนายพระลักษณะ ตามราชประเพณีได้คัดเลือกพราหมณ์ผู้มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษจาก108 คนเหลือเพียง8 คน และมีโกณฑัญญะอยู่ในจำนวน8 คนนี้ด้วยในบรรดาพราหมณ์ทั้ง8 คนนั้นโกณฑัญญะมีอายุน้อยที่สุดจึงทำนายเป็นคนสุดท้าย ฝ่ายพราหมณ์7 คนแรกได้พิจารณาตรวจดูพระลักษณะของพระสิทธัตถะอย่างละเอียดเห็นถูกต้องตามตำรามหาบุรุษลักษณะพยากรณ์ศาสตร์ครบทุกประการแล้วจึงยกนิ้วมือขึ้น2 นิ้วเป็นสัญลักษณ์ในการทำนายเป็น2นัยยะเหมือนกันทั้งหมดว่า พระราชกุมารนี้ถ้าดำรงอยู่ในเพศฆราวาสจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปราบปรามได้รับชัยชนะทั่วปฐพีมณฑล โดยอุบายอันชอบธรรมแต่ถ้าออกบรรพชาประพฤติพรตพรหมจรรย์จักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกในโลกแนะนำสั่งสอนเวไนยสัตว์โดยไม่มีศาสดาอื่นยิ่งไปกว่า ส่วนโกณฑัญญพราหมณ์ได้สั่งสมบารมีมาครบถ้วนตั้งแต่อดีตชาติและการเกิดในภพนี้ก็จะเป็นภพสุดท้ายจึงมีปัญญามากกว่าพราหมณ์ทั้ง7 คน ได้พิจารณาตรวจดูพระลักษณะของพระกุมารโดยละเอียดแล้วได้ยกนิ้วมือขึ้นเพียงนิ้วเดียวเป็นการยืนยันการพยากรณ์อย่างเด็ดเดี่ยวเป็นนัยยะเดียวเท่านั้นว่าพระราชกุมารผู้บริสุทธิ์ด้วยมหาบุรุษลักษณะอย่างนี้จะไม่อยู่ครองฆราวาสอย่างแน่นอน จักต้องเสด็จออกบรรพชาและได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัย ครั้นกาลเวลาล่วงเลยมาถึง29ปี เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบรรพชาโกณฑัญญพราหมณ์ทราบข่าวก็ดีใจ เพราะตรงกับคำทำนายของตนจึงรีบไปชวนบุตรของพราหมณ์ทั้ง7คนที่ร่วมทำนายกันนั้นโดยกล่าวว่าบัดนี้เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร ราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะเสด็จออกบรรพชาแล้วพระองค์จักได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูเจ้าแน่นอนถ้าบิดาของพวกท่านยังมีชีวิตอยู่ก็คงจะออกบวชด้วยกันกับเราถ้าท่านทั้งหลายปรารถนาจะบวชก็จงบวชตามเสด็จพระมหาบุรุษพร้อมกันเถิด บุตรพราหมณ์เหล่านั้นยอมออกบวชเพียง4คนคือวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิ โกณฑัญญะจึงพามานพทั้ง4คนนั้นพร้อมทั้งตนรวมเป็น5ได้นามบัญญัติว่าปัญจวัคคีย์ออกบวชสืบเสาะติดตามถามหาพระมหาบุรุษไปตามสถานที่ต่างๆจนมาพบพระองค์กำลังบำเพ็ญความเพียรอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ด้วยความมั่นใจว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างแน่นอน จึงพากันเข้าไปอยู่เฝ้าทำกิจวัตรอุปถากด้วยการจัดน้ำใช้น้ำฉันและปัดกวาดเสนาสนะเป็นต้นด้วยหวังว่าเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วจะได้แสดงธรรมโปรดพวกตนให้รู้ตามบ้าง เมื่อพระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างอุกฤษเป็นเวลาถึง6ปีก็ยังไม่ได้บรรลุพระโพธิญาณจึงทรงพระดำริว่าวิธีนี้คงจะไม่ใช่ทางตรัสรู้จึงทรงละเลิกความเพียรด้วยวิธีทรมานกายหันมาบำเพ็ญเพียรทางจิต เลิกอดพระกยาหารกลับมาเสวยตามเดิมเพื่อบำรุงพระวรกายให้แข็งแรง ฝ่ายปัญจวัคคีย์ผู้มีความเลื่อมใสในการปฏิบัติแบบทรมานร่างกายครั้นเห็นพระโพธิสัตว์ละความเพียรนั้นแล้วก็รู้สึกหมดหวังจึงพากันหลีกหนีทิ้งพระโพธิสัตว์ให้ประทับอยู่ตามลำพังพระองค์เดียว พากันเที่ยวสัญจรไปพักอาศัยอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันกรุงพาราณสีครั้นพระโพธิสัตว์ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพระองค์ดำริพิจารณาหาบุคคลผู้สมควรจะรับฟังพระปฐมเทศนาและตรัสรู้ตามได้โดยเร็วในชั้นแรกพระองค์ทรงระลึกถึงอาจารย์ทั้งสองที่พระองค์เคยเข้าไปศึกษาคืออาราธดาบสกาลามโคตและได้ทราบข่าวว่าท่านได้ถึงแก่กรรมไปได้7วันแล้วและอีกท่านหนึ่งคืออุทกดาบสรามบุตรแต่ก็ได้ทราบด้วยพระญาณว่าท่านเพิ่งจะสิ้นชีพไปเมื่อวานนี้เอง ต่อจากนั้นพระพุทธองค์ทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ผู้ซึ่งเคยมีอุปการะคุณแก่พระองค์เมื่อสมัยพระองค์บำเพ็ญทุกรกิริยาและทรงทราบว่าขณะนี้ท่านทั้งห้าพักอาศัยอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงดำริดังนี้แล้วจึงได้เสด็จพุทธดำเนินไปสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ฝ่ายปัญจวัคคีย์นั่งสนทนากันอยู่เห็นพระพุทธองค์เสด็จมาแต่ไกลเข้าใจว่าพระองค์เสด็จมาเพื่อแสวงหาผู้อุปถากจึงทำกติกากันว่า พระสมณโคดมนี้คลายความเพียรแล้วเวียนมาเพื่อความเป็นคนมากๆพวกเราไม่ควรไหว้ไม่ควรลุกขึ้นต้อนรับไม่รับบาตรและจีวรของพระองค์เลย เพียงแต่จัดอาสนะไว้เมื่อพระองค์ปรารถนาจะประทับนั่งก็จงนั่งตามพระอัธยาศัยเถิด ครั้นพระพุทธองค์เสด็จมาถึงต่างพากันลืมกติกาที่นัดหมายกันไว้ กลับทำการต้อนรับเป็นอย่างดีดังที่เคยทำมาแต่ก็ยังใช้คำทักทายว่าอาวุโสและเรียกพระนามว่าโคดมอันเป็นถ้อยคำที่แสดงความไม่เคารพดังนั้นพระพุทธองค์ทรงห้ามแล้วตรัสว่า อย่าเลยพวกเธออย่ากล่าวอย่างนั้นบัดนี้ตถาคตได้บรรลุอมตะธรรมเองโดยชอบแล้วเธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังเถิดเราจะแสดงให้ฟังเมื่อเธอปฏิบัติตามที่เราสอนแล้วไม่นานก็จะบรรลุอมตะธรรมนั้น อาวุโสโคดม แม้พระองค์บำเพ็ญเพียรอย่างอุกฤษเห็นป่านนั้นก็ยังไม่บรรลุธรรมพิเศษอันใดบัดนี้พระองค์คลายความเพียรนั้นแล้วหันมาปฏิบัติเพื่อความเป็นคนมากๆแล้วจะบรรลุอมตะธรรมได้อย่างไร พระพุทธองค์ตรัสเตือนปัญจวัคคีย์ให้ระลึกถึงความหลังว่าท่านทั้งหลายจำได้หรือไม่ว่า วาจาเช่นนี้เราเคยพูดกับท่านบ้างหรือไม่ ปัญจวัคคีย์ระลึกขึ้นได้ว่าพระองค์ไม่เคยตรัสมาก่อนเลยจึงยินยอมพร้อมใจฟังพระธรรมเทศนาโดยเคารพ พระพุทธองค์ทรงประกาศพระสัพพัญญุตญาณแก่เหล่าปัญจวัคคีย์โดยตรัสพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นปฐมเทศนาซึ่งเนื้อความในพระธรรมเทศนานี้พระพุทธองค์ทรงตำหนิหนทางปฏิบัติอันไร้ประโยชน์สองทางที่บรรพชิตไม่ควรเสพคือ 1. กามสุขัลลิกานุโยคการปฏิบัติที่ย่อหย่อนเกินไป แสวงหาแต่กามสุขอันพัวพันหมกมุ่นแต่รูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสซึ่งเป็นสิ่งเลวทรามเป็นเหตุให้ตั้งบ้านตั้งเรือนเป็นจิตของคนกิเลสหนามิใช่ของพระอริยะมิใช่ทางตรัสรู้หาประโยชน์มิได้ 2. อัตตกิลมัฏฐานุโยคการปฏิบัติตนให้ได้รับความลำบากเคร่งครัดเกินไปกระทำตนให้ได้รับความทุกข์ทรมานเป็นการกระทำที่เหนื่อยเปล่าไม่มีประโยชน์ไม่ใช่ทางแห่งความหลุดพ้น จากนั้นพระพุทธองค์ตรัสชี้แนะวิธีปฏิบัติแบบมัชฌิมาปฏิปทาคือการปฏิบัติแบบกลางๆไม่ย่อหย่อนเกินไปแบบประเภทที่หนึ่งและไม่ตึงเกินไปแบบประเภทที่สองดำเนินตามทางสายกลางซึ่งเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เรียกว่าอริยะอัฏฐังคิกมรรคคือทางอันประกอบด้วยองค์8ประการได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิเห็นชอบปัญญาเห็นในอริยสัจสี่ 2. สัมมาสังกัปปะดำริชอบดำริออกจากกามเบียดเบียนพยาบาท 3. สัมมาวาจาเจรจาชอบเว้นจากวจีทุจริตสี่ 4. สัมมากัมมันตะทำการงานชอบเว้นจากกายทุจริต3 5. สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบเว้นจากเลี้ยงชีพในทางที่ผิด 6. สัมมาวายามะเพียรชอบเพียรละความชั่วทำความดี 7. สัมมาสติระลึกชอบระลึกในสติปัฏฐานสี่ 8. สัมมาสมาธิตั้งจิตไว้ชอบเจริญฌานทั้งสี่ เมื่อจบพระธรรมเทศนาธรรมจักษุคือดวงตาเห็นธรรมอันปราศจากธุลีมลทินเกิดขึ้นแก่โกณฑัญญะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา พระพุทธองค์ทรงทราบว่า โกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคลในพระพุทธศาสนาแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานด้วยความพอพระทัยด้วยพระดำรัสว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญซึ่งแปลว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ด้วยพระพุทธดำรัสนี้คำว่าอัญญาจึงเป็นคำนำหน้าชื่อของท่านโกณฑัญญะตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนเป็นที่รู้กันทั่วว่าพระอัญญาโกณฑัญญะต่อจากนั้นท่านได้กราบทูลขออุปสมบทพระพุทธองค์ประทานการอุปสมบทให้ด้วยพระดำรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด โดยพระวาจาเพียงเท่านี้โกณฑัญญะก็สำเร็จเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนานับว่าเป็นพระสงฆ์รูปแรกในโลกและการอุปสมบทด้วยวิธีนี้เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา วันต่อๆมาท่านที่เหลืออีก4 คนก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันและอุปสมบทด้วยกันทั้งหมดพระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าพระปัญจวัคคีย์มีญาณแก่กล้าพอที่จะบรรลุธรรมเบื้องสูงได้แล้วจึงตรัสพระธรรมเทศนาอนัตตลักขณสูตรคือสูตรที่แสดงลักษณะแห่งเบญจขันธ์ว่าเป็นอนัตตาความไม่มีตัวตนโปรดพระปัญจวัคคีย์ เมื่อจบพระธรรมเทศนาก็ได้บรรลุพระอรหัตผลเป็นพระอเสขบุคคลด้วยกันทั้งหมดขณะนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลก6 องค์รวมทั้งพระบรมศาสดาด้วย พระอัญญาโกณฑัญญะเมื่อออกพรรษาปวารณาแล้วพระพุทธองค์ทรงส่งออกไปประกาศพระศาสนาพร้อมกับพระสงฆ์สาวกรุ่นแรกจำนวน60รูปท่านได้เดินทางไปยังบ้านเดิมของท่านได้นำหลานชายชื่อปุณณมันตานีซึ่งเป็นบุตรของนางมันตานีผู้เป็นน้องสาวของท่านมาบวชและได้มีชื่อว่าพระปุณณมันตานีบุตรเถระ เพราะความที่ท่านเป็นพระเถระผู้มีอายุพรรษาการมากมีประสบการณ์มากจึงได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางรัตตัญญูหมายถึงผู้รู้ราตรีนาน พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นพระเถระผู้เฒ่าไม่ชอบคลุกคลีด้วยหมู่คณะชอบหลีกเร้นอยู่ในสถานที่อันสงบวิเวกตามลำพังในคัมภีร์มโนรถปุรณีและคัมภีร์ทุรถวิสาสินีกล่าวไว้ตรงกันว่าเป็นเวลา12ปีก่อนที่ท่านจะนิพพานท่านได้กราบทูลลาพระบรมศาสดาไปจำพรรษาณป่าหิมพานต์ตามลำพังนอกจากต้องการความสงบดังกล่าวแล้วยังมีเหตุผลส่วนตัวขององค์ท่านอีก3ประการคือ 1. ท่านไม่ประสงค์จะเห็นพระครสาวกคือพระสารีบุตรเถระและพระมหาโมคคัลลานเถระผู้เป็นกำลังสำคัญในการช่วยแบ่งเบาพระภาระของพระพุทธองค์ในกิจการของพระศาสนาด้านต่างๆที่ต้องมาแสดงความเคารพนอบน้อมต่อพระผู้เฒ่าชราอย่างท่านเมื่อสังขารนับวันจะร่วงโรยและใกล้แตกดับเข้าไปทุกขณะ 2. ท่านได้รับความเหน็ดเหนื่อยอย่างมากที่ต้องคอยต้อนรับผู้ไปมาหาสู่ซึ่งมีทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์การอยู่ในเสนาสนะใกล้บ้านจึงไม่เหมาะสมสำหรับพระเถระแก่ชราอย่างท่าน 3. ท่านเบื่อหน่ายในความดื้อรั้นของพระสัทธิวิหาริกรุ่นหลังๆที่มักประพฤตินอกลู่นอกทางห่างไกลจากการบรรลุมรรคผล ท่านได้อยู่จำพรรษาในป่าหิมพานต์บริเวณใกล้สระฉันทันเป็นเวลานาน12ปีวันที่ท่านจะนิพพานท่านพิจารณาอายุสังขารแล้วได้มาเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อกราบทูลลานิพพาน ครั้นพระพุทธองค์ทรงประทานอนุญาตแล้วท่านเดินทางกลับยังป่าหิมพานต์และนิพพานในบรรณศาลาที่พักริมสระฉันทานนั้นพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกจำนวนมากได้เสด็จไปทำชาปนกิจศพให้ท่านด้วย